ชาติในนามของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ ของงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Focus สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะคะ โดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านค่ะ และเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่รวบรวมบริษัทสร้างบ้านระดับชั้นนำรวมทั้งทีมงานมืออาชีพค่ะ กว่า สามสิบสอง บริษัทด้วยกันนะคะ มาไว้ในงานงานเดียวเลยทีเดียว ภายใต้คอนเซปต์สร้างบ้านที่ใช่ในสไตล์ที่ชอบค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานของธุรกิจรับสร้างบ้าน ให้เป็นที่ยอมรับและเชื่อมั่นกับผู้บริโภคนะคะ อีกทั้งยังเป็นส่วนช่วยกระตุ้นค่ะตลาดสร้างบ้าน ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในธุรกิจของภาคอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะ และสำหรับภายในงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีแบบบ้านนะคะมากกว่า หนึ่งพัน แบบให้เลือกสรรด้วยกัน และตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลดแจกแถมนะคะ โดยบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำของประเทศไทยที่มาร่วมงานในครั้งนี้ และยังมากไปกว่านั้นนะคะ มีสิทธิพิเศษสำหรับในงานนี้งานเดียวเลยค่ะสำหรับผู้ที่จองปลูกสร้างบ้านนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมทั้งมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับทองคำแท่งมูลค่ากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ของเรานะคะก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคมนี้ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีหอหกแห่งนี้ค่ะ กว่า สามสิบสอง บริษัทเลยทีเดียว รวมไปถึงบริษัทวัสดุก่อสร้างนะคะและธุรกิจที่เกี่ยว